ถ้าพูดถึงปืน SCAR ในเกม PB นะครับมันก็จะมีอยู่ปืนหนึ่งนะครับผมซึ่งมันก็มีขายอยู่ในคลังแสงนั่นแหละนะครับเป็น SCAR ถาวรนะครับผมถ้าพูดถึง SCAR ที่เป็นตัวแต่งเนี่ยก็จะเป็น SCAR ติด bomb อันเนี้ยเห็นไหม หรือจะเป็น SCAR ตัวนี้นะครับผมที่ใส่เก็บเสียงแล้วก็มี scope ถ้าพูดถึง SCAR ตัวแต่งอะนะแบบพวกปืนแต่ง แต่คลิปนี้นะครับผมมี SCAR ตัวหนึ่งครับผมนั่นก็คือ SCAR Recamo ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเย็ดเค คลิปนี้ท่านผู้ชมจะได้ดูก่อนใครนะครับผมและคือ SCAR ตัวนี้ยังไม่เข้าไทยนะยังไม่มีขายในคลังแสงในไทยนะแต่ก็กำลังจะเข้าในเร็วๆนี้นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องต๊ะเพลเกมกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องต๊ะเพลเกมนั่นเองนะครับอ่ะรับชมโฆษณาสักครู่อ่ะในเมื่อมี SCAR Recamo แล้วนะครับผมก็ถามว่ามาเทียบกับตัวไหนใช่ไหมอ่ะก็แน่นอนนะครับว่ามันต้องมาเทียบกับตัวนี้หน้าตารูปร่างอะไรเงี้ยอาจจะเหมือนกันอาจจะแตกต่างแค่ลวดลายเนาะแต่แน่นอนนะครับว่า Recamo มันไม่ได้แตกต่างกันแค่นั้นนะครับก็เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับว่ามันแตกต่างอะไรกันบ้างนะผมจากที่ผมเช็คดูแล้วนะครับผมมีอยู่3อย่างนะครับที่มีการปรับนะครับจากตัวดั้งเดิมนะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผมเรามาดูกันที่ตัว ดั้งเดิมนะครับผมตัวดั้งเดิมเนี่ยคือ V Recoil เนี่ยนะใช่ไหมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยละกันนะครับผมก็คือมันมีอยู่ที่50หน่วยนะครับผมมันมีอยู่ที่50นะครับ แต่พอไปดูที่ Recamo นะครับอยู่ที่47นะครับผมM Speed นะครับผม M Speed นะครับอยู่ที่83นะครับผมตัวดั้งเดิมนะแต่พอเป็นตัว Recamo นะครับอยู่ที่84นะครับเพิ่มมาแค่1หน่วยนะครับผมต่อมาที่ Head Recoil นะครับผม ก็มีอยู่ที่40นะครับผมพอขึ้นไปดูข้างบนนะครับตัว Recamo อยู่ที่42นะครับผม งั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะเปิดตัวดั้งเดิมด้วยนะครับผมแล้วก็จะเล่นตัว Recamo ก่อนเอาอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมเล่นตัวดั้งเดิมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว เล่นตัวดั้งเดิมก่อนนะครับผมฉายาที่ผมจะใช้ขออนุญาตเป็นฉายานี้แล้วกันนะครับผมจะไม่ใช้ฉายาคุมจะไม่ใช่ฉายาลั่นนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับมาเรามาลอง test กันนะจ๊ะ นี่คือตัวดั้งเดิมนะครับผม อันนี้คือตัวดั้งเดิมนะ เดี๋ยวใจเย็นนี่ตัวดั้งเดิมนะครับผมอัดตัว ซะแล้ว <laughs> โอเคปั๊มยาจ้า อันนี้ผมใช้เป็นตัวละครไอดอลนะครับผมใช้เป็นตัวละครไอดอล <laughs> ใช้เป็นตัวละครไอดอลนะครับผมแต่ว่า คือมันก็จะได้เรื่องวิ่งใหม่เนาะรีวิวปืนอีกแล้วเหรออ้าวเดี๋ยวรู้ใครทักโอ้คุณ3ดาวครับคุณทักอย่างนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ ปืนนี้เป็นปืนที่ ยังไม่มีให้คุณเห็นแน่นอนนะผมมั่นใจเลย นี่คือตัวดั้งเดิมนะผมแค่ตัวดั้งเดิมก็ลั่นโบ๊ะขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัว Recamo กันนะครับว่ามันจะ เฟี้ยวแค่ไหนนะครับผม เรื่องจำนวนกระสุนน่าจะเท่ากันนะ คือไอตัวนี้มันก็อยู่ที่45แล้วนะครับ จะเรียกมันว่าตัวดั้งเดิมได้ไหม จริงๆมันก็มีตัวที่ดั้งเดิมกว่านี้นะอุ้ยเดี๋ยว ก็คือตัวที่ไม่แต่งอะไรเลย โอ้โห headshot อะ you know นะครับผม <laughs> เป็นหัวตัวเองเลยกูเดี๋ยวลองดูท่านผู้ชมเนี่ยดูอ่ะ มาครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับหลับปุ๋ยครับหลับปุ๋ยโอ้โห โอ้ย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  โอ้โหโดนเหลาไปครับท่านผู้ชมครับ โดนเหลาไปจังหวะนี้ ไปครับไปครับ โอ้โห headshot ครับผมเข้าหัวเต็มกระบาลแน่เหลาละขำเหลาละขำนั่นแน่ ไปติดมารีวิวปืนนะ นี่ไงนี่ไง เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ หลับไป โอเค โอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิ enjoy ครับผม <laughs> ถามว่ายิงง่ายขึ้นไหมเขาพูดตามตรงนะก็รู้สึกอยู่นะว่ามันยิงง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ headshot ครับ หัวเน้นๆครับผมหัวนุ่มๆ โอ้โห เอาว่ะคลิกย้ำๆครับ โอ้โหนี่คลิกย้ำๆ headshot ครับตัวคนดูมีคนรู้แล้วว่ามีคนรู้แล้วว่า ดูดิเริ่มมีคนรู้แล้วว่าโอ้จบเลย อยู่ในช่วงกำลังร้องอุ้ยลั่นดีว่ะอุ้ย นี่แหละยิงง่ายขึ้นนะครับโอ้โห โคตรเถื่อนโคตรเถื่อนเลยค่ะปืนดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปืนดีค่ะอุ้ย เดี๋ก่อนออกจากบ้านไม่ได้เลยอ่ะ สวยครับสวยครับทำดีครับ <laughs> Headshot you know เข้าใจปะ Headshot you know ครับ โอ้โห ลั่นหัวดีว่ะเฮ้ยเฮ้ย SCAR Recamo โหดขนาดนี้เลยเหรอ เอาดิ เฮ้ยนี่ผมยังไม่ได้ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบเลยนะ อุ้ยดูดิท่านผู้ชม ทางขวาจะมาไหม เหมือนจะโผล่นะเหมือนจะโผล่นะทางขวาโผล่ป่ะ ไกลไปมันไหวไหมผมรู้สึกว่ามัน ได้ในระยะหนึ่งอ่ะ ยิงดีมากเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห เชี่ย โหดว่ะแต่ว่าผมยังเล่นมันไม่ค่อยได้อ่ะคือไงยังเหมือนว่ามันยังโหดได้กว่านี้เหมือนว่ามันยังโหดได้กว่านี้ อยากเปลี่ยนฉายาเลยแต่เล่นห้องนี้ก็ดีนะเขาเปลี่ยนไอ้นี่แล้วอ่ะ เอาไงดีคิดอยู่จะใส่ฉายาอะไรให้กับน้องดี เรียบร้อยหลับ เน้นหลอยตูดครับเน้นหลอยตูด ด่าเลนล็อกด้วย โอ้โหหลังไม้ก็แตกดีครับน้อง ฝันดีครับน้องโอ้ปืนดีจริงปืนดีจริงโอ้ปืนดีอ่ะ นี่ปืนดีเนี่ย headshot เลยนะหัวกูเนี่ย headshot ยิงโง่เลย อะไรอยากลองปืนเหรอไปเลยครับลุยครับลองเลยให้สับอ้าวเดี๋ยวเฮ้ย ทำไมเขาเก็บปืนไม่ได้หรอ โอ้โหแตกแล้วเริ่มโดนแล้วยิงกันเถื่อนมากยิงกันเถื่อนมาก
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้โอ้ โอ้ อ๋อเพื่อนเรานี่หว่าตกใจ skin เห็น skin ตัวละครผมนึกว่าไม่ใช่พวกเราเว้ย เรียบร้อยหัวแตกหมดอะ อยู่ข้างในก็โดนหมดอะ โอ้โหไม่ตายยิงไม่โดน เอาไงดี ไม่น่าศัตรูเลยเอ้ยนะ ขอจะถือดาบมาเหลาผมมาครับคนดูอุ้ยข้างบนมาข้างบนมีข้างบนมี โอ้โห หัวกรอบเลยว่ะจังหวะนี้ครับคนดู หัวกรอบเลยว่ะ ยังไงดีวะเนี่ย โอ้โหแตก กูโดนอย่างเดียวเลยว่ะตอนเนี้ยเอ้า ให้ผมไปหาได้บ้านหรือเปล่า อะไรอะมัวแต่โม้หรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ยไปด้วยกันเลยไปมาเป็นแคนอะไปด้วยกันเลย เออ มัวแต่โม้ไงมัวแต่โม้มัวแต่ยืนพิมพ์ข้างหลังก็โม้มันน้อยๆหน่อยนะ <laughs> เฮ้ย โอ้หลับเลย โอ้โห แก๊งดีเจ็ดนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับทุกผู้ชมครับเอาซะผมนี่แบบ ได้เล่นสกาตอนนี้ไม่แบบได้แบบไม่สุดเลยนะครับเดี๋ยวลองคุมก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ลั่นนะครับผมลองคุมก่อน เรื่องฉายาก็เดี๋ยวลองเรื่อยๆดูนะผมก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะ มาครับห้องเดิมนะครับผมแต่ว่าเขาเปลี่ยนด่านก็ดีเลยไม่ต้องไปห้องอื่นนะครับไม่อยากเล่นด่านซ้ำเล่นด่านซ้ำนี่มันจะไม่สนุกเอานะครับ เดี๋ยวลองดูฉายาคุมมัน work ไหมผมรู้สึกว่ามันไม่ work ว่ะ มารีวิวปืนใช่ไหมครับโกง เอา โกงอะไร ไม่ได้โกงเลยมั่วแล้วมั่วอะเปล่า เรียบร้อยหลับ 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 โอ้โห หัวแตกหัวแตก เรียบร้อยครับผมอ้าวแป๊บเดียวหัวแตกซะแล้ว แป๊บเดียวหัวแตกซะแล้วโอ้ยเจ็บเลยกู หน้าเด้งแล้ววิกเด้งแล้วนะครับ เฮ้ยหยิบไปโดดแล้วนะกูเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ้าวเรียบร้อยหัวแตกวิแต่พอใส่ยาวควบคุมแรงถีบนี่ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะ จริงผมรู้สึกว่าเล่นง่ายนะครับ เรียบร้อยครับผมสวยครับสวยครับ เนี่ยยืนมุมเนี้ย ยืนในบ้านเนี่ยไล่กดคลิกแบบ เนี่ยเพราะกดคลิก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 เนี่ยโอ้โหยิงง่ายเลยนะ <laughs> โอ้เพิ่งพูดว่ายิงง่ายเองเอ้ยโอ้เรียบร้อยโอ้เรียบร้อยโอ้ โอ้เรียบร้อย <laughs> เออยิงง่ายขึ้นเลย หรือว่าเป็นเพราะมุมด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเดิมๆผมว่ามันก็ยิงง่ายขึ้นแล้วนะ เรียบร้อยหัวกราบหัวกราบ เรียบร้อยครับหัวกรอบ มีคนพิมพ์ถามอะไรอะ เมื่อไหร่ยูซี่เลคาโมจะมาครับอันนี้ ผมก็ไม่รู้นะขึ้นอยู่กับ ทีมงานนะครับผม <laughs> แต่ตอนเนี้ยกระสุนปืนหมดแล้วว่ายิงมันเกินอ่ะ ไม่ได้ยิงโดนคนเนี่ยผมยิงใส่กำแพงเนี่ยผมเยอะเกินเนี่ยแม่กระสุนหมดเลย <laughs> หลับครับผมหลับฝันดีครับผมฝันดีครับน้องอุ้ยเตะ โอ้โหโดนเหลา โดนเหลาเลยโดนเหลาเลยเหลาเก่ง เหลาเพื่อนเขาก่อนเลยละกันเหลาเพื่อนเขาก่อนเลยละกัน <laughs> เหลาเพื่อนเขาก่อนเลยใช่เพื่อนเขาปะวะไม่รู้อ่ะตัวละครมันคล้ายๆเนี่ยหัวกรอบไปเดี๋ยเนี่ยหัวกรอบไปเดี๋ย เอาไอ้คนบ้าเราอ่ะเอาไอ้คนบ้าเราอ่ะเอาไอ้คนไปดิเอาไอ้คนไปเลยอย่างเงี้ย เอาไอ้คนไปดิเอาไอ้คนไปดิโอ้ เดี๋ยว อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร อะไรครับอะไรครับอัดตัวดีครับจังหวะนี้ ไม่ stop stop โหตอนแรกจะบุกซะหน่อยจะดันซะหน่อย อะไรอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> ไปผมไปบันเทิงข้างนอกมาดีกว่าคนดู เอาดิ อะไรครับคุณจะมาลองกับตัวละครไอดอลเหรอ คิดดีแล้วเอาเปล่า โอ้โหคิดดีแล้วเอาเปล่า <laughs> คิดดีแล้วเอาเปล่ามันเหล่าง่ายนะจะบอกให้เนี่ยเวอร์เวอร์อยู่ก็โดนได้นะครับเวอร์เวอร์อยู่ว่า ไปครับเราไปเน้นยิงหัวกันต่อครับ เฮ้ย หน้าเด้งโอ้โห เฮ้ยสุน เฮ้ยไม่โดนหัวได้ไงวะโอ้จบเลย
Helmet protection.
เรียบร้อยครับหัวกรอบครับท่านผู้ชมครับ หัวกรอบครับ เรียบร้อยครับผมโดนครับ แป๊บนึงปั๊มยาก่อน จะใส่ลั่นไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าคนคุมได้ผมมั่นใจว่ามันดีมากแน่นอน อันนี้จริงๆหมายถึงตอนใส่ลั่นนะถ้าคนคุมได้ผมก็คิดว่ามันน่าจะดีนะ อันนี้เป็นความคิดนะผมความคิดของผมนะฮะไม่รู้ว่าออกมามันจะดีไหมนะ ยิงไป36คิวแล้วนะครับผมตอนนี้ มันโอ้หัวกรอบหัวกรอบโอ้หัวกรอบกันใหญ่เลยหัวกรอบหัวนุ่มเต็มกระหม่อมเต็มกระบาลเลยนะครับผมเอาทางซ้ายไม่ตายทีตายไปได้แล้วนะครับผมยิงมันจริงๆนะครับ ยิงสบายๆชิวๆนะครับ โอ้โหรถไฟมีตัวนะครับผมโอเคนะครับผมจบไปอ่ะลองฉายาลั่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันอันนี้แค่ลองเฉยๆนะผมแค่ลองเฉยๆผมไอฉายาที่ผม ใช้เนี่ยมันก็ มันแล้วแต่ความถนัดเนาะ เผื่อบางคนแบบว่าพอปืนมาลงขายในคลังเงี้ยใช่ไหม ซื้อไปลองใช้ไปลองเล่นเนี่ยแนะนำให้หาฉายาที่ตัวเองถนัดดีกว่านะครับผม อันนี้ก็เป็นฉายาที่ผมแค่ลองทดสอบอันนี้ออกไปแค่ลอง นี่นะครับกำลังหาห้องรีวิวปืนนะครับเจอ GM พอดีเลยอะ รีวิวสั้นๆแล้วกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปยาวแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูดึกนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเราไป ลุยกันนะครับใน SCAR Recamo เวอร์ชัน ฉายาลั่นนะครับท่านผู้ชมครับฉายาลั่นนะครับ โอ้โหฉายาลั่นกูไม่น่าใส่เลยโอ้โห ดีดระเบิดระเบ้อเลย คิดอะไรอยู่วะเนี่ยกู แต่อย่างที่ผมบอกอะถ้าคนมันคุมได้มันจะโหดนะผมว่านะ ผมคิดว่านะ <laughs> คิดว่านะ โอ้สวัสดีครับทางช่องแชททางซ้ายสวัสดีครับ เรียบร้อยครับหลับสบายที่นอนซาตินนะครับผมโอ้ ตกใจ ฉายาลั่นก็โอเคนะแต่ว่า ถ้าคนคุมไม่เป็นคุมปืนไม่เป็นอย่างผมมันก็จะเป็นอย่างผมเลยเอาลั่นเอาลั่น เอาลั่น อย่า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  เล่นได้ไหมในห้องนี้โนของเกียร์เปล่าโอ้ไม่นะอุ้ยโคตรลั่น เฮ้ยเดี๋ยว ลั่นมาตั้งนานกูเทพมาตั้งนานกูมาตายระเบิดก็ปืนดีนะครับผมปืนดีเลยเยี่ยมเลยอะSCAR Recamo ไม่กากนะครับบอกเลยว่าใช้ได้เลยเยี่ยมเลยนะครับ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ โอ้โห นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า SCAR Recamo สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับผมคอมเมนต์กันได้เลยนะในคลิปนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมก็พอแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm